สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผม พบพ้อกับทีมงานสวนวังกอกคือเก่านะครับเนาะ มื้อนี้สวนวังกอกแชนแนลครับ พาพี่น้องมาแหย่ไข่มดแดงครับพี่น้องครับ อู้ ต้นไม้เลยครับผม เห็นฮังบ่ครับคุณน่ะ ยอดเลย ยอดเลย
คุณครับ อยู่สูงสูง
ไข่มดแดงกำลังออก ไข่ตรงๆ มื้อนี้คาดหวังว่าสินี่ละ เต็มคู่น้อยคู่นี้ก็เอาละมื้อนี้เนาะ เมนูพิเศษมื้อนี้สิเฮ็ดเมนูพิเศษอีหลีอีหลีมื้อนี้ ระดับนานาชาติ คอยติดตามนะครับเด้อ
แม่นบ่พี่วะ
นี่บ่ ห่างๆ วะนี่ ห่างๆ นี่
นี่ไง เข้าไปเยี่ยเข้าไปนี่
ขนาดฮังน้อยๆ เด้อเนี่ย เห็นบ่
โอ้ย ได้ตัวนี้แม่
ฮังแรกฮังน้อยๆ เด้อเนี่ย
ฮังแรกครับพี่น้องครับ
เขาไปอีก ย่างไปอีกแค่ฮังหนึ่ง เดี๋ยวก็วิธีเอา วิธีเอา อุปกรณ์เอา วันนี้ก็จับไปแล้ว
อันนี้เป็นหยังต้องใส่แป้งครับเนี่ย
แป้งคือว่าใส่ให้แม่มันแล่นหนี มันย้านแป้งเด้ แล่นหนีเบิด แตกบึ้มๆ หนีเบิด เหลือแต่ตัวเขากะนั่นเอา ถ้าบ่ใส่แป้ง มันบ่แล่นหนี
ครับ เฮาก็อยู่ข้างถนนมิตรภาพด้วยครับ มื้อนี้ครับ มาหาแหย่ไข่มดแดงไปเฮ็ดเมนูพิเศษให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ ก็ติดตามนะครับว่าสิเป็นเมนูอิหยังครับ รับรองว่าพิเศษแน่นอน บ่เคยเห็นจากไสมาก่อนครับ เดี๋ยวสวนวังกอกสิเฮ็ดให้เบิ่งครับมื้อนี้ ก็สิมีเสียงรถเสียงหยังรบกวนแหน่จักหน่อยเด้อครับเด้อ ขออภัยเด้อครับเด้อ เพราะว่าแถวนี้มันเป็นโซนนาเปียว่าหลายเพิ่นว่า แหม หมุนป่าหมุนโคกไปแล้วบัดนี้ <laughs> โอ้ ทุ่มเทคักเด้อ พุ้นน่ะ ห้าน้องอ่ะ ระวังรถเด้อครับผม ไปพี่น้อง รอเบิ่งครับผม สิได้หลายบ่ เอาพอแล้วครับ ฮังบักใหญ่เลยพี่น้อง ไปนะน้องนี่เลย
พูดอะข้างไงอยู่นี่แนวเห็นเขา โอ้ทั้งไงพี่น้องโอ้ทั้งไงอะไรเฮ็ดได้เนาะเสียวได้เนาะพูดอะเพิ่งดูพูดอะ
ไงอยู่ครับไงอยู่ข้างนี้
วันนี้เขาเสียวจังไหน เสียวไงเสียวได้เนาะวันนี้เนาะพี่น้องเอ้ยขึ้นหักเอาไว้สิโอ้ยทั้งไง โอ้ให้ยิ้มใหญ่คัก
เนี่ย
มามามาพี่น้องเอ้ยโชคดีมื้อนี้ว่าพ่อมิมหังใหญ่หลายมา พ่อครับมาหามดแดงแต่ว่าสิได้มิมมามามาตามมาหังมดแดงก็อยู่ใกล้ๆสองหังนี่ พี่น้องเอ้ยเนี่ยหังมดแดงอยู่นี่กับอยู่นี่ แถมพ่อทั้งมิมหังใหญ่หลายเบิ่งพี่น้อง ชุ่มไปใส่เลย
โอ้
โอ้เป็นไดโศกสองทัดบ่เปีย
มิมอยู่ขี้
หังใหญ่คักบ่ ว่าใหญ่คักว่ะเบิ่งนี่เขาฉลองมิมให้ผู้หากินเถอะเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เปียจัดการมา
เอายังล่ะครับ
เอาไปมา
เตรียมพร้อมพร้อม
เตรียมพร้อมตัวอย่างพี่น้องเอ้ยเนาะ คันว่าเสียท่อก็ได้ อุปถัมภ์จากเสียตั้มพะนะเสียตั้มถึกรางวัลที่หนึ่งโอ้ยเพิ่นเลยให้เสียมาสปอนเป็นสปอนเซอร์ให้โอ้ยดีใจหลายเสียตั้มขายไข่พันเมียงพ้นเด้อพี่น้องเอ้ยลืมอุดหนุนกันเด้อ
ไม่ยา
ไม่ยากร้านเขา
ไม่ยาอะไรไปเลยมันเขาเป่าเป่าให้มันดับก่อนหน่อย
แม่น
ครับพี่
ไปบ่
นี่ครับล้นให้แม่มันเมาครับ นี่ก็ตัดเอาง่ายๆเลยครับผม ได้มาแล้วครับ โอ้หางใหญ่พี่น้อง
เดี๋ยว
โอ้ใหญ่ครับพี่น้อง
จับสองมือมันหนัก ให้ออก เปียกบักพร้าวนะครับเด้อ
ยังอยู่ดี
มื้อนี้เปียกบักพร้าวว่าเป็นใบตะไคร้ครับมื้อนี้ ยังก็ได้ว่าจะมีควันบ่นะเปียก
มีควันใส่ไหนเบิด
เป็นไงผู้หญิงหาว่าพอเนี่ย บ่รอดพ้นเลยบ่
ครับผมมีมแล้วก็เอาให้ไข่มดแดงต่อครับผม เอาอากลากเลยพี่น้อง
เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวดวงดีจะได้กินเนาะ บอกเลยดอกมือนี่จะได้ผู้มีผู้ซื้อมิมมันที่ไม่ได้ไปกินอีกซะบ่มือนี่แม่เอ้ย งั้นไม่ผู้จอดซื้อว่ะ ตอนนี้สงสัยว่ามาขายบนถนนแล้วบ่มีผู้ซื้อพี่น้องเอ้ยสงสัยจะได้ไปกินเองมื้อนี้ที่ให้ทีมงานเป็นผู้ได้กินหังมิ่มใหญ่นี่ล่ะ ไปกินหังมิ่มเหมือนกันพี่น้องปะทีมงานพอทำนี่เด้อบ๊ายบาย หลังจากไปหาไข่มดแดงมาแล้วมื้อนี้ก็ได้เมนูพิเศษก็คือพิซซ่าไข่มดแดงเอาเชิญชมครับจากเก็บเปียก
พิซซ่าหรือซิซซ่าครับ
พิซซ่าพิซซ่าพิซซ่ากับหมูเล้าเขาบอกไปตามเล้านั่นล่ะ โอ้ยเนาะตกภาษาอยู่เนาะ
นี่ก็ อันนี้ก็คือตัวหลักที่ไข่มดแดงเขียวเงี้ยมากสดๆเลย
ครับเป็นวัตถุดิบหลักนะครับเนาะ
ไข่ประกอบก็มีไข่เป็ด แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ของพิซซ่าคือชีสครับ
พื้นบ้านคือข้าวเหนียว
แป้งพิซซ่าก็นี่แหละ
ข้าวเหนียว
นี่แหละครับ
โอ้ยพี่น้องทางแดนไกลเบิ้งนะครับวิธีเอาไว้คันอยากกินข้าวเหนียวก็เบิ้งสูตรไว้นะ
ข้าวเหนียว เนี่ยเขาจะปั้นกลมๆก่อน
อาหารสมัยหน้าเปียเราไป รี่เนาะนะครับเนาะ
ไปสมัยอิตาลีไม่ได้เห็นอะไรกินแล้วของกี้ <laughs> แล้วได้ดัดแปลงเป็นพิซซ่า
สมัยตินนี่ได้หลายครับไปอิตาลี ไปรี่
<laughs> อันนี้ก็ วาง นวดแป้งเลยครับ
นี่คือแป้ง
บาทนี่
นวดแบบพิซซ่าเลยครับ
นวดแบบพิซซ่าเลย
โอ้วัตถุดิบเนี่ยอะไรเนาะ
ล้างมือไหมครับเนี่ย ล้างมือไหมครับ
เรียบร้อย
อืม
ขา
เรียบร้อยเค็มแท้
<laughs> เนื้อขาเชื่อ
ใบมอนนี่เอามาใส่น้ำครับนี่
อันนี้นี่เอามาประกอบฉากเลย
ให้ดูสวยงามครับ
มาให้เราใส่น้ำ พอพอพอ นี่ครับหนวดแป้งที่ยังต้นตำรับพิซซ่าได้ครับ นี่หวานโรตี
<laughs> ไม่เอาบังเลยเนี่ย อันนี้เสียวสูตรขอบแบบกรอบๆ
บ่มีพิมพ์ครับแมนเฮด แมนว่าอะไรเขาเป็นยังวะ แฮนด์เมด
handmade
มันเป็นมุกครับเป็นมุก ครับขอบคุณครับ
อันนี้ได้ ขึ้นรูปแล้วเรียบร้อยแล้วกะ ไปแล้วครับมันนี่ละเขาไม่ต้องไปเฮ็ด พิธีพิธันจนเกินไป
เอา
เขาบริเฮ็ดขายเฮ็ดกินเอง
ครับ
ไข่เป็ดก็เอาเฉพาะไข่เหลืองครับ ไข่ขาวออก
ไข่เหลือง
ครับแล้วนี่เป็นวิธีการเฮ็ดได้ครับเด้อนี่ล่ะมีไข่มีมดแดงส่วนผสม
ก็ต้อง ใส่พอประมาณนะครับเด้อ
เออ
อันนี้เขาไม่ต้องตีแล้วเพราะมันเกิดฟองเดี๋ยวมันจะฟูหล่นออกจาก ไข่ เดี๋ยวเราก็ปรุงรสนิดหน่อย
รสดีครับรสดี
รสดีรสแซ่บ
ทอดไข่บ่ใส่รสดีมันสิเป็นทอดไข่ได้จั่งใด
นี่ละ
ไข่มดแดงคือกันเลยพี่
ไข่มดแดงคือกัน อ่ะ อันนี้ก็แผ่นชีสนะครับเด้อแผ่นชีสลืมบ่ได้
พิซซ่ามันต้องมีชีสนะครับเนาะ อ่ะ
สั่งพิเศษมากบ่
นี่ครับ
โอ้เกิดมากูก็หัวก็เห็นนี่แหละมันเป็นได้เนาะเนาะของใหญ่กูขายขี้นาเด้อ
ไข่มดแดง
ไข่มดแดงกูนี่แต่ว่าไข่มดแดงมันก็แซ่บอยู่หรอกเอ้ยมันก็ใส่หน่อยแท้ไข่มดแดงแม่จังไง
ใช่ไหม ใช่ไหม
จังไงเนี่ย
เราอยากใส่หลายเด้
ใช่ไหม
ใส่หลายเลยเราอยากใส่หลาย
แซ่บเนาะ
สูตรเอารุ่นไปน้ำกันพี่น้อง เอาครับตัดใบกล้วยห้องน้ำเนาะครับเนาะ
คมกลมัน
ครับเรียบร้อย
เรียบร้อย ครับ อบไก่นะครับแบบเดียวกัน แต่ว่าอันนี้สิอบพิซซ่า
สิบสาไข่มดแดงเกิดท้องพ่อท้องแม่กูก็ยิ้ม ใส่หินแต่ปลาทูก็เนี่ยนอนแต่ปลาทูดิบ
โอ้อันนี้ย่างสเต็กได้เลยครับนี่ หินนี่แหละที่ผมอยากได้ แต่ว่ามันเป็นหินปูนเนาะ ครับ
อ่ะอันนี้ ใส่ไรใส่ไร
เดี๋ยว
อันนี้สิว่าอบแบบไฟแห้งครับ
ไฟอ่อน
ไฟอ่อนไปก่อน มันคืออบไก่เลยอันนี้
ครับพี่น้องครับไฟติดแล้วครับ รอครับรอให้มันสุกเดี๋ยวค่อยๆเติมไฟครับ
เมนูพิเศษนะครับมื้อนี้มี2รายการพร้อมอบไข่มดแดงพร้อมพิซซ่าพร้อมเด้อพิซซ่าไข่มดแดงเลยเป็นรายการ2รายการมื้อนี้อยู่ในรวมในรายการเดียวกันนี่คืออุปกรณ์นี่ปรุงได้แล้วกันนี่เด้ออุปกรณ์ที่ใส่นี่ ให้พี่น้อง กินอบไข่มดแดงมื้อนี้ ผักอีตูส่วนประกอบของเขา
ถอดเสียใส่เลย
ตอนนี้ถอดเสียใส่พอฮ้อนหลายเด้อเมียงไทยเฮาฮ้อนหลายพี่น้อง ขอถอดเสียเนี่ย
ไปรีอยู่อิตาลีอยู่นี่ บ่มพอแล้วเนี่ยอิตาลี
นี่ดิ โอ้ใส่เสียก็จะหลายพี่น้อง
อบหน้าด้วยชีส ลองมองพี่น้อง ลาวผสมฝรั่งมานี่
ครับ
มันจะออกมารูปแบบใด
กินได้หรือบ่ได้ติดตามชมครับ
มื้อนี้ไม่เบิดทุกเมนูเลยมื้อนี้
เทียแรกทั้งนั้นเลยครับ
แซ่บกับแซ่บน้ำกันละกินบ่ได้ก็กินบ่ได้น้ำกันละตอนนี้
ฟ้าครับ
เอาละ
เอาละครับรายการแล้วบัดนี้
กลางละ เย็นๆไปเรื่อยๆ เอาวันนี้มาเบิ่งกันวันนี้ เอา
มาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องครับ เฮ็ดเที่ยแรกครับ
มันเป็นจังได
ได้ก็สิเป็นเมนูเด็ดเลยล่ะผมว่าอ้าวฝุ่นขึ้นหลายเด้อ โอ้
โอ้
โอ้ สวยงามครับ สวยงามแต่ว่าหั่งมีฝุ่นหน่อยหนึ่ง
มันล่มมันล่ม
นี่แหละครับ ไม่ค่อยได้ รสชาติ นี่ชิมเลยครับผม
มันมันพี่น้อง
หืม
มันมัน
ดี
เป็นไง
ได้อีกรสชาติหนึ่งอยู่
คือว่า
หอมมา หอมมัน โอเคอยู่ ครับน้องมัน ไม่กิน ไม่กิน
อืม
เอาคือมาเปิดรวมเหรอ
เอาครับ
รายการ
จริงเลย
รสชาติ
กรอบเนี่ย
กรอบ มัน
เฮ้ยลองมาดูกัน โอ้
โอเค
เจอแปลกๆแซ่บใครก็กี้เขากี้อยู่
แซ่บบ่แปลกๆ มีอันเขาเรียกว่า
มันกินง่ายขึ้น มันมีไข่มดแดงมัน
กินเข้าไปแล้วมัน
หอมพร้อม
หอมพร้อมแต่ว่ากรอบ
หอมชีสนะบ่
มันเป็นของแปลกว่ะ เอาเป็นอะไรว่าพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็พิเศษก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งอย่างหน่อยก็แซ่บอยู่
ครับ
พอกินได้
โอเค
ครับพี่หมอก
มาออฟที่ออฟสังครับผม
ของอันนี้เปิดเบิ่งแล้วบ่น่ะ
โอ้สิได้ซิมได้พี่น้องบัดนี้
ญี่ปุ่นนี่บ่อยู่ญี่ปุ่นน่ะ
ของแปลก <laughs>
เพลงในรสชาติ
บอกรสชาติบ่ถึกแล้วหอม
หอม
หอม
เบิ่งสิอยู่เท่า
คล้ายๆกินอะไร มายองเนส
มายองเนส
กินเดียวกันเลย
มายองเนสจังได๋อั่นชีสตุน
กินเดียวกัน หอมไข่มดแดงพี่น้อง
ครับ ถือว่าประสบความสำเร็จบ่นะเปีย
โอเคอยู่
หวานไข่มดแดง
ถ้าผู้ มาอยากลองของแปลกๆที่บ่เคยกินครับลองเบิ่งครับ ผมว่า
ครับผม
สำหรับส่วนตัวก็ โอเคอยู่
เป็นได้บัง
อันนี้เป็นเมนูตุ๋นไข่มดแดงนะครับ
โอ้ เอาหน้าทั้งหน้าเป็นชีส อันนี้ก็จะเอาไปซิมให้พี่น้องเบิ่งเลยเด้อ ว่ารสชาติมันสิเป็นจังได ปะเขาซิมบัดน่ะ มาทางนี้ก็บอกเก้าเนี่ย เฮ้ย พี่เขียนจุโก้เดี๋ยว
มา มาหน่อย เคลียร์มา
มาเคลียร์ เคลียร์มา เออ บัดนี้
อีกเมนูหนึ่ง
ไข่มดแดง
ไข่มดแดงอบชีส ไข่บวกไข่มดแดงอบชีส
จะไปตัว
อันนี้คักก็หอมหอมหอม อันนี้แซ่บไป
โอ้ แซ่บคักเลยนะครับเนาะ
อันนี้แซ่บ
เออ นี่แซ่บ
อันนี้สองอย่าง
แซ่บอันนี้
อันนี้แซ่บ หวานจ้วยได้เนี่ย
เอา
อันนี้หอม
โอ้ เขานี่มันแจ๋วเลย
อันนี้ของแท้ ของแท้
หอมห่วยเลย
ครับ
อันนี้นี่ผ่าน
อันนี้ผ่าน
แนะนำเป็นเมนูแนะนำเลย
เออ อันนี้สุดยอด กินกับข้าวได้พี่น้อง เออ คือก่อนนั่น มีสุกรสหอม ทั้งหอมทั้งหวาน
หอมมัน
มันหอม
อ่ะ ยิ้มหน่อยเยอะ
สุกบดสุกอยู่เนาะ
สุกสุก
โอ้ อันนี้กินง่าย อันนี้แซ่บ
ห้องคอก ห้องคอก
เออ อันนี้ของแท้ แซ่บแซ่บแซ่บ เป็นไง คือบ่ โอ้ อันนี้ อันนี้แซ่บเนาะ
ครับ ครับ
หอมผักอีตู่
มันหอมผักอีตู่นะ
กับชีสใส่กัน ว้าย ฝรั่งผสมลาวอ่ะ
โอ้ย บักพริกมันเลยมันก็หวานเนาะ พริกเนาะ
หอม หอมไม้ไผ่นำ
อันนี้รสเด็ด รสเด็ด
เอาออฟซังมานี่ ออฟซัง
ออฟซังไป
ไปที่ออฟซังเด้อบ้านี่ เบิ่งแตะซ้อนเด้อพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บอ่ะ
มันสิเพื่อพื้นเนี่ย
มันก็ว่ามันสุขคำหมดแหละ
ซ้อนญี่ปุ่น
ซ้อนญี่ปุ่นนี่แหละ
เพิ่นมาจากแดนไกลพะนะว่าสิกลับก็บ่กลับ คาโควิดพะนะ โอ้ย เฒ่าแก่ที่วางไหนเนาะ ผู้อยู่ทางญี่ปุ่นนี่เนาะ กินให้เพิ่นเบิ่งแหน่เด้อ ว่าลูกพี่ว่าซั่น
ภาษาญี่ปุ่นว่าไงแซ่บ
ไข่มดแดงว่าหยัง
โออิซี่
โออิซี่ ไข่มดแดงเอิ้นหยัง
ไข่มดแดงอ่ะ
เออ
ทามาโกะ
ทามาโกะ
ทามาโกะแอน
ทามาโกะแอน โอ้ย พี่น้องทางญี่ปุ่นเลย มาเด้อ ทามาโกะแอนเด้อ
เดี๋ยวไม่พี่น้องยันเบิดบ่กล้าอื่น
โอ้ อันนี้เขาทา เออ บัดนี้เขาเมนูเนี่ยใส่ได้ กินง่าย นิ่ม
ครับ มีเมนูอื่นอีกบ่เฮา
มื้อนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนมันเถอะ อาทิตย์นี้ก็คือสิพ้อกัน
ปลาเค็งเด้อ ปลาเค็งเด้
ปลาเค็งเด้
อย่างซะก่อนเนาะ
ปลาเค็งมันต้องปิ้ง แต่ว่าอันนี้
โอกาสหน้า
อันที่แน่ๆ ไว้โอกาสหน้าปิ้งปลาเค็ง
ครับ
แต่ว่า
หลายอย่างโพด
หลายอย่างโพด เอามาซ้ำนี่
สำหรับคลิปนี้ก็
แซ่บแล้วพี่น้อง
ลาพี่น้องไว้เท่านี้นะครับเนาะ
เอา สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม